ทุกๆฝ่าย คุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่ แล้วก็ศรัทธาญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ ชาวโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลพรสวรรค์ ทุกท่านทุกคนมาในโอกาสนี้ นี่ก็มาเป็นรอบที่สอง รอบที่สองนี่ก็มาให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆในการเมื่อคืนก็เป็นวันพระ วันพระแรมแปดค่ำเดือนสิบ ปึ๊บปับเสี่ยวพรรษาแล้ว เหลือไม่อีกกี่วันก็ออกพรรษา ออกพรรษาปีนี้วันที่เจ็ดตุลาคม เพราะฉะนั้นในการเวียนว่ายบรรจบเข้ารอบมา ก็เลยโทรถามคุณพ่อกำกำนันแล้วก็คุณพ่อพยาบาลว่า โรงเรียนผู้สูงอายุทั้งเด็กชายเด็กหญิงนี่มาโรงเรียนวันไหน เพิ่นก็เลยว่าทุกวันอังคารกับวันพฤหัส พฤหัสบดีก็เลยว่าอ้าวงั้นก็เดี๋ยวจะติดศาสนกิจก็เลยแจ้งมาว่าจะมาวันอังคารคือวันนี้ก็เลยมาพบปะเด็กชายเด็กหญิงทั้งหลาย จะได้มีผู้มีเป็นอายุอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีภาษาจีนเขาอวยพรเห็นบ่คนจีนคนจีนเขาอวยพรให้กัน ให้อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีคำว่าหมื่นหมื่นปีเนี่ยก็ถือว่าให้มีอายุยืนนั่นแหละทั้งสองประการนี้เศรษฐีว่าตั้งแต่อดีตกาลคุยกันความรวยความมั่งมีต้องการสองอย่าง ต้องรวยอายุด้วย รวยอายุรวยทรัพย์ตลอดกาลเป็นนิจเถิดว่าซั่นว่าหลวงปู่อวยพรให้เศรษฐีถือใจหลายว่าเนาะถวายปัจจุปัจจัยสร้างวัดสร้างว่าก็เพราะคำว่าสรรเสริญเยินยอ แม้แต่เราเทวดาทั้งหลายก็ต้องการ มวลมนุษย์ที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้ ต้องการคำสรรเสริญเยินยอทั้งนั้นอันนี้ก็เลยบ่ได้สรรเสริญได้นี่มาโดยใจก็เลยว่าเขาบอกว่าอยากไปกินส้มโอส้มโอดีต้องไปใส่นครปฐมเออ
นครชัย
อยากกินนมไปใส่ อยากกินนมต้องไป ปากช่อง คันอยากเจอ เจ้าหน้าที่ดี ผู้นำดี กำนันดีผู้นำดีท่านนายก รองนายก ดี เราจะไปดูที่ไหน ดูที่เทศบาลนคร นครสวรรค์ ดูที่เทศบาลพรสวรรค์ แล้วก็ เด็กหญิงเด็กชาย โรงเรียนผู้สูงวัย ไปดูที่ไหนคนดี ดูที่โรงเรียน พรสวรรค์อีกอ่ะ ฉะนั้นเราก็มีดี มีดี ให้ให้อวด ฉะนั้นเรามีสิ่งขยะในใจให้กวดหนี ฉะนั้นแล้วเราก็เลย ได้มาพบมาปะกัน ในอาทิตย์หนึ่งสองมือ สองมือเว้นว่างจากเข้าโรงเรียนกี่โมงคุณแม่มาถึงโรงเรียนกี่โมง สองโมงเลิก เลิกโรงเรียน เที่ยงอืมนะเห็นไหมก็เลยแบ่งเวลาเป็นมงคล เพราะว่าเวลานี้ ทุกชีวิต เกิดมาในโลกใบนี้ได้เท่ากัน คือยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ แล้วแต่บุคคลใดที่จะหารโบราณเวลาตนเองให้มีประโยชน์ มีประโยชน์อะไรบ้าง มีประโยชน์ทั้ง ตนเองและ ผู้อื่น ฉะนั้นเลยอาตมาก็ ก็เลยแบ่งเวลาตนเองเหมือนกัน แบ่งเวลามาพบปะ เด็กหญิงเด็กชายทั้งหลาย เพราะมา อยากเจอ อยากมาเล่ามาปรารภสิ่งที่เป็นมงคลก็เลยแบ่งเวลามาสัก สามสิบนาทีสี่สิบนาที เพื่อจะได้มา ชี้แนวทางในการดำรงชีวิต ตามพุทธพจน์ได้ตรัสเอาไว้ การดำรงชีวิตนี่ ทุกชีวิตต้องการความยืนยาว ของชีวิต สอง ต้องการปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวง ปราศจากโรคร้าย สามต้องการ มีอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกนี้ใช้ในชาตินี้ ใช้ในปัจจุบันนี้ใช้เลี้ยงชีพ แต่อริยทรัพย์ภายในนี้ ต้องการใช้ชาติหน้าภพภูมิหน้า เพราะว่าอริยทรัพย์ภายใน จะติดตามตนไปไม่มีที่สุดตลอดสัมปรายภพในภาคหน้า พุทธพจน์ตรัสไว้อย่างนี้ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ แบ่งเวลาทีนี้แบ่งเวลา แบ่งเวลามา ศึกษา มาให้กำลังใจมาพบปะซึ่งกันและกัน มันก็จะเกิดความสุขบาดนี้ ความสุขพอกันได้ถามข่าวกัน บางครั้งก็ มีความสุขก็แบ่งเวลาเพลิดเพลิน เพิ่นว่าหยังก็อันพวกมึงว่าอยู่บ้าน อ่าเอาเสาราศีล ราศีลไปแล้วเสา จำศีลยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าคน วันหนึ่งคืนหนึ่ง อยู่บ้านหนองคุณ ราศีลแล้ว แม่ อย่าอย่าปากอย่าปากอย่าบอกพระครูได้ยินหลายว่าซั่นว่า ส่วนกันแต่ว่าท่านออกจากวัด <laughs> มึงสินอนอยู่บ่ยามเช้าหรือว่าไปหม่องเก่าว่าซั่นว่าหม่องเก่าหม่องไหนเนาะหม่องเก่าพอดีอ่ามันบังบังประตูเพิ่นเปิดประตูมาอาตมาก็ย่างเพิ่นชวนกันเพิ่นแล้วแล้วลาศีลแล้วล่ะ มื้อนี้มึงไปไสมันบ่ไปพ่ออยู่หม่องเก่าเด้อ แสดงว่า ต้องมี ต้องออกกำลังกายกีฬาในร่ม ต้องมีอะไรหนึ่งเออพ้อกันอยู่หม่องเก่า ว่าย้ายๆส่วนกัน นี่ก็คือ การให้ กำลังแก่ชีวิตของตนเองให้ความสุขแก่ตนเอง มันบ่พอสิทุกข์ดอกเพิ่นว่าทั้งเที่ย พ่อมวลเนี่ยเล่นพ่อมวลพ่อขาเวลาไปเรื่อยๆผู้เฒ่าว่า อันนี้ก็ ก็คงจะจริง แต่ว่าบางครั้งในการ แบ่งเวลา พระพุทธพจน์เคยตรัสบอกว่ายัสถานิตุมเห จงรู้กาลรู้เวลาเถิดท่านผู้เจริญแล้ว ก่อนที่เราจะไป วัดแล้วก็จะลากลับบ้าน พระสงฆ์ก็จะ บอกยัสถานิตุมเหกาลมัญญาทะ จงรู้กาลรู้เวลาเถิดท่านผู้เจริญแล้ว ฉะนั้นเราก็รู้กาลรู้เวลาทีนี้ รู้เวลามานัดหมาย หมายนัดมาตรงนี้ ปัจจัยหนึ่งก็คงจะ มีเสียงกระซิบกันไปแล้วนะมั้ง มาครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าวันนี้ เด็กหญิงเด็กชายคนไหนขาดเรียน แสดงว่าไม่มีบุญ <laughs> เออ บุญไม่ถึง ถ้ามีบุญบุญถึง ก็จะคงจะได้มา มาเรียน เรียนนี้เรียนทาง เรียนทางความจำ เรียนทางรอยยิ้ม เรียนทางการพูดจาพูดคุยกัน ก่อนที่ วันเวลามันจะกลืนกินเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามพระพุทธเจ้าเราตรัสไว้เนี่ย สิ่งมันจะเป็นมงคลหรือไม่เป็นมงคล มันอยู่กับตัวเรา เด็กชายเด็กหญิงทั้งหลาย เพราะว่าถ้าสิ่งไหนเป็นมงคลนี้ เราก็ พึงพยายามหา หาโอกาสให้ได้ ถึงจะไกลถึงจะลำบาก แต่เมื่อมันถึงจุดหมายแล้วคือความสุข ถ้าสิ่งไม่เป็นมงคลแล้วนี่ แม้อยู่ใกล้มันก็เป็นทุกข์ ถึงแยกแยะออกได้ว่า เหมือนสีขาวกับสีดำเนี่ย ถ้าสีดำ